ถัดไปเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสไลด์ที่คิตตี้ดึงคำพูดของคุณซิกซิกล่าขึ้นมาค่ะ ถ้าใครยังไม่มีนี่ขอให้ไปตั้งเป้าหมาย แล้วก็คำว่าอย่างชัดเจนของพี่ปานเนี่ยลึกซึ้งเหมือนที่ให้ความหมายเราเอาไว้ตั้งแต่ตอนช่วงแรกใช่ไหมคะ
ใช่ อย่างที่บอกอะค่ะคุณคิตตี้ว่าความชัดเจนคือการให้รายละเอียดลงไปนะคะ
แรก
มันมีคำคำนี้ด้วยค่ะคุณคิตตี้
ค่ะพี่
ยังไม่รู้จะตั้งเป้าหมายอะไรกำลังตามหาตัวตนอยู่
ค่ะค่ะใช่
อ่า กำลังตามหาอยู่ <laughs> นะคะ พอเราตั้งโจทย์คำพูดของเราขึ้นมาเนี่ย ด้วยคำว่าตามหา เราเลยไม่เจอ
ค่ะ
เพราะการค้นหามันไม่มีอยู่จริง มันจะไม่มีวันเจอค่ะ นะคะ ถ้าเคยใครเคยอ่านหนังสือเรื่องสนทนากับพระเจ้านะคะ แล้วก็มีคำพูดแนวแนวเดียวกันเนี้ยกับหลายๆท่านที่บอกว่าชีวิตคือการสร้างสรรค์ไม่ใช่การค้นหา คือสร้างตัวเองขึ้นมาเลยนะคะ อย่างเช่นกรณีหนึ่งที่เราสามารถสร้างเป้าหมาย ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรหรือเด็กไม่รู้ว่าเขามีเป้าหมายอะไรให้เขาไปหาไอดอล แล้วเอาคุณสมบัติที่เขาชอบในตัวไอดอลคนนั้นน่ะ มาดูซิว่า เอ๊ะ เราชอบอันนี้ แปลว่าเราอยากพัฒนาด้านนี้ เราก็มีสิ่งนี้นะคะ แล้วสร้างตัวเองขึ้นมาเลย คนคนนี้ตัวเราในแง่นี้ที่ดีที่สุดจะเป็นยังไง สร้างตัวขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ต้องตามหา มันไม่มีอยู่จริง มันไม่ทาง ไม่มีทางเจอ ชัดเจนไหมคะตรงนี้ ชีวิตคือการสร้างสรรค์ไม่ใช่การค้นหา แล้วพอเราได้แล้ว มีเป้าหมายแล้ว อยู่กับมันให้ชัด